สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วครับพี่โจนะครับแต่คลิปนี้เราจะมาพูดถึงว่า
ครับ
พี่โจครับจบบัญชีมาแล้ว หรือจบการเงินมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถเป็นอะไรได้บ้าง
อืม
อือฮึนะครับ
แหมนี่เป็น question สำหรับน้องๆหลายคนครับที่ถามกันเนาะว่าเนี่ยที่ได้เรียนอยู่ไม่ใช่แค่เพื่อเกรดนะเพื่องานด้วย
อ่าครับผม ใช่ครับผม เรื่องงานด้วยครับผมโอเคนะครับอ่ะงี้ดีกว่าเราจะเริ่มจากอะไรดีพี่โจ
เออ จากบัญชีก่อนเลย จบบัญชีทำอะไรครับ
เออเป็นนักเต้นไหมพี่โจอ่ะเต้นโคโยตี้ไม่ใช่แล้วพี่โจนะครับโอเคเดี๋ยวพี่เบิร์ดขอ
เฮ้ย ไม่ไม่อะไม่ไม่
scope ของงานบัญชีก่อนแล้วกันนะครับนะงานบัญชีจริงๆนะพี่เบิร์ดขอแบ่งออกมาเป็นด้วยกันทั้งหมดห้างานครับผม
อืม ห้างานเลยเหรอ
ห้างานครับพี่โจงานแรกคืองานของเอ่อการทำบัญชี
อ่ะทำบัญชีอ่ะโอเค
อ่า งานที่สองก็คืองานตรวจสอบนะครับตรวจสอบก็คือเมื่อกี้ทำปุ๊บก็เอาที่ทำเนี่ยมาตรวจอีกหนึ่งรอบ
เอานี่ต้องตรวจกันเองด้วย
ถูกต้องครับพี่โจครับผมอันที่สามก็คือระบบสารสนเทศทางการบัญชี
อืม ครับ
ก็คือเป็นเรื่องของการวางระบบใบสำคัญต่างๆซึ่งจริงๆเนี่ยฟังดูอาจจะงงๆแต่ถ้าน้องที่จบมาทางสายบัญชีจะชินกับวิชาที่ชื่อว่า
มัน อืม
เอ ไอ เอส นะครับ
เอ ไอ เอส ที่
ไม่ใช่แล้วครับพี่โจครับแหมมาตลก
ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับน้องบางคนบอก
โอเค น้องก็บอกไม่ทันไม่ทัน
เล่นเล่นเล่นอะไร A
ไม่ใช่น้องบอกพูดอะไรกันนะครับโอเคเอ
เอ ไอเอส นะครับคือ
เอส มาจากคำว่า Accounting Information
Information System ครับผม
System นะครับโอเคนะครับเป็นเรื่องของระบบสารสนเทศทางการบัญชีนะครับโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ Advanced Info Service นะครับ อืม
อันที่สี่นะครับก็คือเรื่องของระบบวิชาทางด้านภาษี
โอ้ยนี่ขนลุกเลยได้ยินละ
โอ้ หนาวใช่ไหมครับพี่โจ
<laughs> แอร์เย็น
แอร์มันเย็นนะครับโอเคนะครับ
<laughs> ครับ
ไม่ใช่นะครับหนาวนะอ่ะต่อมาอันที่ห้าก็คือในส่วนของระบบวิชาต้นทุน
อ่ะ ต้นทุน
ต้นทุนจริงๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับการเงินพี่โจเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปพูดกันกันแต่ละอันว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวพี่เบิร์ตขอพูดกว้างๆดีกว่าว่า
ครับ อ่ะกว้างๆว่าไง
สิ่งแรกเนี่ยที่ต้องมีก็คือมีระบบทางการบัญชีที่ดีคำว่าระบบทางการบัญชีหมายความว่าระบบเอกสารที่รับเข้าจากลูกค้าจากซัพพลายเออร์นู่นนี่นั่น
อ๋อเมื่อกี้ เอ เอส จะช่วยดูตรงนี้
ใช่ดูระบบเมื่อระบบดีแล้วปุ๊บเราก็เอาเอกสารทั้งหมดมาให้กับนักบัญชี
อ่า นักบัญชีก็จะเป็นงานแรกที่เมื่อกี้บอกว่าเขาจะลงบัญชีให้
ใช่ ถูก ถูกต้องครับพี่โจครับ
ครับ
เมื่อลงบัญชีเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีผู้ตรวจสอบทางด้านบัญชี
อ่า นี่ที่บอกว่าตรวจกันเอง
ใช่ครับตรวจกันเองก็คือ
ทำถูกหรือเปล่าอืม
ถูกหรือเปล่าใช่ต้องมีการคานกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็จะมีอีกสองอันนะครับที่กำลังนิยมเลยอันแรกก็คือเป็นเรื่องของทางด้านภาษีก็จะเป็นทางด้านที่ปรึกษาทางด้านภาษีการวางแผนทางการภาษีพี่เบิร์ดเองเนี่ยก็เปิดบริษัททางด้านบัญชีมาก็คือชื่อว่า
อืม
เค จี บี Accounting and Service นะครับเป็นบริษัทที่ดูแลทางด้านภาษีครับพี่โจนะครับช่วยมีการวางแผนผู้ประกอบการนะครับ
ครับ ครับ
อะไรประมาณนั้นนะครับโอเค
อืม
ขายของเสร็จแล้วครับพี่โจครับ
อ่าตามสะดวกครับตามสะดวกอ่ะ
ต่อมาครับผมก็คืออันที่ห้าก็คือในส่วนของระบบต้นทุนพี่โจ
ครับ
ต้นทุนก็คือการคิดต้นทุนสินค้าการดูว่าเฮ้ยโปรเจกต์นั้นกำไรหรือโปรเจกต์นั้นขาดทุนควรจะลงทุนต่อหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยในส่วนของบัญชีต้นทุนเนี่ยหรือว่าบัญชีบริหารนั่นเองนะเป็นระบบบัญชีที่อยู่ภายในองค์กร
อืม ครับ ครับ
โอ้โหงานบัญชี
บัญชีนี่เยอะเหมือนกันเนาะมีทั้งระบบมีทั้งลงบัญชีตรวจสอ่บภาษีแล้วก็มีต้นทุนด้วย
เยอะ ระบบ ใช ใช่ใช่โอ้ ใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาไฟแนนซ์บ้างดีกว่าพี่โจอ่าโอเค
ครับ อ่ะครับ ในในด้านของ Finance เนี่ยพี่ขอแบ่งง่ายๆเป็นตามองค์กรละกันองค์กรทางการเงินครับอย่างที่หนึ่ง
องค์กรทางการเงิน
นะครับแบงก์หรือธนาคารนะครับธนาคารเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปต้องบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มีตำแหน่งหลายๆอย่างมากมายแต่ว่า
อืม
หลายๆคนที่จบทางการเงินที่พี่โจรู้จักมาเนี่ยถ้าเกิดว่าจบมาก็จะไปทำด้านสินเชื่อ
อืม อืม
นะครับก็จะคอยคิดว่าเออเวลาถ้าเกิดพี่เบิร์ดเนี่ยอยากจะกู้บ้านอยากจะกู้เพื่อซื้อคอนโดนะครับส่งเรื่องมาถ้าพี่โจเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อก็ต้องดูข้อมูลต่างๆว่า
อ๋อ อ๋อ อืม อืม อ๋อ
น่าจะปล่อยกู้ให้พี่เบิร์ดไหม
ถ้า พี่เบิร์ดจะกู้คอนโดก็ต้องไปถามเจ้าหน้าที่สินเชื่อ
อ่าครับผมธนาคารก็จะคอยช่วยดำเนินการแล้วก็ปล่อยกู้ให้
โอเคครับผม อ่า ได้ครับ อ๋อ
นะครับต้องบอกในธนาคารยังมีอีกหลายตำแหน่งแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไปทำก็จะมีเจ้าหน้าที่สินเชื่อ
อือฮึ
ตำแหน่งหนึ่งเลยนะครับผมอ่ะอันนี้พี่ขอพักไว้เรื่องธนาคารองค์กรที่สองนะครับต้องบอกว่าเป็นที่ที่พี่โจทำงานอยู่นะครับก็คือบริษัทหลักทรัพย์นะครับเอาตรงๆอ่ะก็คือโบรกโบรกหุ้น
อืม อืม โลก
นะครับที่
อ๋อพี่โจเดี๋ยวก่อนนะครับขอแทรกนิดนึงที่เขาเรียกว่ามาป่ะพี่โจ
อ่าใช่ใช่ใช่
มามานี่คืออย่างนี้ป่ะมาไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่นะครับมามาจากคำว่า
โอเคมา
marketing หรือว่าเจ้าหน้าที่การตลาดครับที่จะคอยแนะนำหุ้นให้กับลูกค้าครับผม
อ๋อ marketing โอเคนะอ๋อเข้าใจแล้วมาคือ marketing ไม่ใช่มา
อ่าไม่ใช่อันนั้นไม่มานะครับ
โอเค
<laughs> ครับผมเพราะงั้น
โอเคครับพี่โจต่อครับ
ผู้แนะนำการลงทุนหรือว่าผู้แนะนำหุ้นพวกนี้อย่างพี่ๆเนี่ยนะครับก็จะคอยแนะนำเรื่องการลงทุนให้กับลูกค้าแต่ก็จะมีคนที่อยู่เบื้องหลังอีกจะเป็นนักวิเคราะห์หุ้นนะครับก็จะเป็นอีกงานหนึ่งที่เด็กไฟแนนซ์จบไปก็สนใจจะทำกัน
อือฮึ อือฮึ อืม โอ้ครับ
ต้องบอกว่าอย่างเจ้าหน้าที่การตลาดเนี่ยอย่างพี่โจเนี่ยจะแนะนำลูกค้าที่เป็นนักลงทุนรายบุคคลอย่างพี่เบิร์ดเป็นลูกค้าพี่โจอะไรอย่างนี้แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นองค์กรที่สามก็คือนักลงทุนสถาบัน
อือฮึ อ๋ออ๋อ อื
ยกตัวอย่างเช่น
ม
บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือว่าเรียกง่ายๆว่ากองทุนครับกองทุนจะนำเงินจากหลายๆคนนะครับมารวมกันแล้วก็ไปลงทุนต่างๆนะครับ
อ๋อ พี่โจครับไอ้คำว่ากองทุนนี่คืออ่า แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ
ถูกต้องครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกองทุนเช่นเดียวกัน
อ๋อครับผมอือฮึ
นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยองค์กรที่สามคือกองทุนต้องบอกว่ามีหลายๆอย่างที่แบบว่ามีเงินเยอะมากนะครับไปลงทุนตรงนี้
อืมครับผม
นะครับและอย่างที่สี่สุดท้ายครับต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินที่พี่เคยเล่าให้ฟังมาแล้วก็คือเรานำข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์ครับว่าโปรเจกต์นี้น่าลงทุนไหมเราควรกู้เงินจากไหน
อือฮึ อ๋อ
เราลงแล้วแบบว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุนหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับงานนี้เนี่ยพี่เรียกว่า corporate finance ครับงานนี้อยู่ในฝ่ายที่เรียกว่าฝ่าย
อืม
finance ฝ่ายการเงินของบริษัทนั่นเอง
จริงๆ corporate finance เนี่ยจริงๆถ้ามองในทางบัญชีก็จะเป็นทางด้านบัญชีต้นทุนบัญชีบริหาร
อ่ะ ใช่เป็นส่วนที่สัมพันธ์กันเลย
อ๋อ อ๋อครับพี่โจครับอือฮึ
โยงกันเลยครับผมเพราะงั้น Finance ครับง่ายๆพี่โจแบ่งเป็นองค์กรง่ายๆก็จะเป็นธนาคารนะครับหลักทรัพย์กองทุนแล้วก็ตัวด้าน
โอเค
corporate finance นะครับแต่ความจริงยังมีอีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึงครับเพราะ finance is everything
อือฮึ อือ
is everywhere ครับผม
Everything everywhere นะครับโอเคนะครับอ่ะยังไงก็ตามเนี่ยทั้งพี่เบิร์ดและพี่โจเนี่ยก็แนะนำกันโหแนะนำสายทางด้านการบัญชีและการเงินการลงทุนนะครับผมโอเคอ่ะปิดท้ายนิดนึงเราจะมาพูดถึงโรงเรียนเราดีกว่าพี่โจนะครับเพื่อน้องๆบางคนที่อาจจะไม่เคยดูคลิปแรกมาดูคลิปนี้อ่าว่าไอ้สองหน่อนี้มันมาทำอะไรกันนะครับ
ครับผม มากมายครับ อ่าครับผม อ่ะต้องบอกว่าพี่เบิร์ดเนี่ยเป็นติวเตอร์
อ่ะ ติวเตอร์
บัญชีพี่โจเป็นติวเตอร์ไฟแนนซ์นะครับผมพวกเราสอนอยู่ที่
อ่ะ ไฟแนนซ์นะครับผม อ่ะ สอนที่โรงเรียนกวดวิชาติวเตอร์บัญชีพี่เบิร์ดนะครับอยู่ตรงไหนพี่โจ
ครับผม อยู่ที่ตลาดสามย่านเก่านะครับริมถนนพระรามสี่นะครับ
อ่ะครับผม เออติดถนนเลยนะครับประมาณนั้นโอเคนะครับโรงเรียนเราสอนพวกอะไรพี่โจบัญชีสอนการเงิน
ใช่ติดถนนเลยครับ ก็สองอย่างหลักๆ
นะครับแล้วก็จะมีที่ปีนี้ที่เราทำเพิ่มเติมมาคือสอนในส่วนของผู้ประกอบการพี่โจ
โอ้อันนี้มาใหม่เลย
โอเคสอนในเรื่องของการลงทุนพี่โจโอ้โห
อันนี้ก็ถ้าเกิดอยากเล่นหุ้นสอบถามกันได้
นะครับ ลงทุนก็จะมีทั้งลงทุนการอ่านงบการเงินโอ้อันนี้เป็นการลงทุนระยะยาว
อ่า ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีอะไรครับพี่โจ
พี่อาจจะดูแนะนำเรื่อง Technical Analysis ดูกราฟหุ้นพวกนี้ด้วย
อืม ครับผมอ่าโอเคแล้วก็จะมีในส่วนของการวางแผนทางด้านภาษีการวางแผนทางด้านทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอ้โห
นะครับ ใช่ ก็จะ support พี่จะ support ในเรื่องการวางแผนการเงินส่วนบุคคลหรือว่าใครที่อยากสอบ
ใช่ อืม ครับ
license อย่าง Single License หรือซีซ่า
อืมใช่
หรือ ซี เอฟ พี ก็ว่ากันได้ครับ
ครับโอเคแนะนำโรงเรียนเรามากันเยอะแล้วยังไงก็ตามคลิปนี้ทางพี่เบิร์ดและ
อืม พี่โจ
โอเคขอจบคลิปนี้ไปด้วยเท่านี้แล้วกันนะครับ
ครับผมเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ